กิมจิ กิมจิมาแล้ว กิมจิอยู่ในห้องแอร์ ให้กันเนอร์เข้ามาบ่กิมจิ กันเนอร์ มา กันเนอร์อยากเข้าห้องแอร์ กันเนอร์ เข้าห้องแอร์อยู่บ่ โอ้ ถุงทองไปต้อนรับ ถุงทองไปต้อนรับกันเนอร์มา ให้กันเนอร์เข้ามานำเนาะ กันเนอร์อยากนอนห้องแอร์หา หวนหวน โอ้ กันเนอร์ กันเนอร์เข้ามาห้องแอร์แล้วพุ้น บ่
ถ้ายายนั่นละเที่ยงเนาะ
ถุงทอง อันนี้กันเนอร์ โอ้
โอ้ย มันจะมีแต่ตา อันนี้มันเป็น
เห็นบ่ กิมจิ มันกิมจิ ไป ไปอยู่ไผอยู่มัน เออ ไปอยู่กับย่าพุ้น อารักขาย่า อ่ะ นั่งลงกันเนอร์ นั่งลง กันเนอร์ นั่งลง นั่งลง กันเนอร์ นั่งลงแล้ว เอา นอน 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 กันเนอร์ กันเนอร์ นั่งลง นั่งลง
นอนลงละ
สิไปไส บ่อยากอยู่ห้องแอร์บ่
เที่ยงมันนอน แต่จะกี่เลย
ถุงทอง
นอน
เงียบเบะ เออ มันถุงเงินก็มาละพุ่น พุ่น ถุงเงิน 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 ถุงเงินมา มาห้องแอร์เร็วเร็ว ถุงเงินมาแล้ว เออ นั่นถุงเงินมา ถ่า ถ่า
เออ
ถุงเงินกำลังมา นั่น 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 เข้ามา โอ้ เข้ามากันเบิดแล้วเว้ยบาด เออ นะ นี่ถุงทอง เช็คยอด กันแน่ กิมจิ ถุงเงินนะ ครบแล้ว เนี่ย ถ้าพวกเอี้ย พวกเอี้ยอยู่ข้างหลังบ่เข้ามาดอก ทักทายกันเข้ามา ถามกันนะว่าไปไสมา ถามกันว่าไปไสมาติ นี่กิมจิ หั่นกิมจิสงสัย เออ ไปเคลียร์หัวเอี้ยยังไดหั่น เจ้าของผู้น้อย สงสัยหยัง สงสัยหยัง เออ สิไปเคลียร์หัวเอี้ยยังได ถามเอี้ยดีๆ ตั๊ว
เออ ถามไป นั่น นั่น นั่น
หยอกนี่ล่ะ
นั่น พูดแล้ว
เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ตก
อุ๊ย อุ๊ย
อ้วนกว่าหมู่ อ้วน ของเอื้อยเขามีแต่ผู้หุ่นดีๆ อ้วน เจ้าของก็เฮ็ดอุปุอยู่
อ้วนตุ้ย
ผู้ตุ้ย
อ้วนใหญ่
อ้วน
ตาหักนะ หน้ามนๆ เอา เอา
เอา ควักเอื้อยว่าอย่าไป อย่าไปติล่ะ
เออ เอา ตาตกเลยอะ
ตกแท้ๆ เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ตก
อู้ ตามันเบิ่ง พุ่นแหละ ตายหมดแล้ว
นั่น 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 เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ไปกัดเฮ็ดหยังของ ไปกัดเฮ็ดหยัง อ้วน อย่าดื้อเด้ อย่าดื้อเด้ เห็นบ่ เอื้อยเขาอยู่ซื่อพี้
เลี้ยงบางคนเนี่ยนะ ตากหำมาลายนี่ ตายแล้วเนี่ย
เออ นอนตากหำเด้ ป้วนงาง ป้วน เอ้ย สำบายปานหมากันเน้อมึง
ตากผ้าว่า
นั่น เอ้ย เย็นติ ตากหำติเนี่ย เอ้ย ป้วน สำบาย ป้วน หน้าตา
ตากผ้าว่า
ถุงเงินถุงทอง บาด พากันพักผ่อนเนาะ กิมจิ บ๊ายบายก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ กิมจิ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย